มาถึงแล้วใช่ไหม Bangkok Backyard นี่ใช่ไหมแปดเก้าสี่นี่เหรอ
ติดแสงสะท้อน
นี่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 เลยนี่เลยใช่
แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่ Bangkok Backyard นี่เลย ลานกลางเต็นท์ นู่นนะ เข้าไปทางนู้น
อ๋อมีสีลิงนะ
ตรงเข้าไปนู่นเลย ลานกลางเต็นท์ ที่อยู่ในชานเมืองกรุงเทพครับวันนี้ Bangkok Backyard เดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อน Sunset ศูนย์สี่ ติดตามตอนต่อไป ตอนนี้บ่ายสามโมงพอดีครับ เราอยู่ตรง Sunset ศูนย์สี่ ตรงมุม corner ของลานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ มุมมองจาก เต็นท์ของเรา มองไปทางออฟฟิศนะครับ บรรยากาศยามเย็น
สวัสดีจ้า อยู่ที่ Bangkok Backyard นะจ๊ะกำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับเรามากางเต็นท์กันนะครับ เย็นนี้พระอาทิตย์ตกดินสองดวงเห็นไหมครับ
ดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Bangkok Backyard นะคะ อยู่ในกรุงเทพค่ะ มากางเต็นท์ค่ะ ตอนนี้ก็มารอชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะ สวยมากเลยนะคะ เห็นพระอาทิตย์สองดวงอยู่ด้านหลังไหมคะ หาดูยากมากเลย สวยจริงๆ ขอบอกมานะคะ
อาหารเราเป็นชาบูครับวันนี้ชาบู โอ้ น่าทานมากเลย
ยุงมันมา
มาครับหมาหมาหมา มาแคมป์มาแคมป์ โอ้โหแสงสีม่วงครับแสงสีม่วง สวยงามมากครับ violet violet คืนนี้เราเหมาลานนะครับ เหมาลานเลย
อาบน้ำไม่ใช่ยะ
บรรยากาศยามค่ำคืนหลังจากเราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็นั่งเมาส์กันนะครับ
ฮะ น้ำอุ่นน่าจะมีอยู่
ก็จะมีการประดับประดาด้วยแสงไฟ อย่างสวยงามครับ Bangkok Backyard ทางเข้าออกครับผม มาถึงตรงทางเข้าเราต้องผ่านประตูนี้ แล้วก็ต้องเลี้ยวขวาเข้าไป มีบ้านพักด้วย พอเราเลี้ยวตรงเข้ามาในลาน ด้านซ้ายจะเป็นโซนคาร์แคมป์เลยครับ ด้านขวามือนี้จะเป็นออฟฟิศส่วนกลางนะครับ ห้องน้ำทิ้งขยะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำผู้ชาย ฝั่งขวาเนี่ยเป็นห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำสะอาดนะครับ มีน้ำดื่มนาเดชครับ ตู้หยอดเหรียญสินค้า หยอดเงินก็ได้นะครับ ตัวอย่างสินค้าที่อยู่ในตู้นะครับ ขนมกินก๊อบแก๊บ เวฟ กาต้มน้ำร้อน น้ำกรองนะครับ พัดลมเพียบเลยครับผม พัดลมฟรีครับ พัดลมฟรี อ่างล้างจานนะครับ อ่างล้างจาน มีรถไฟฟ้าบริการด้วย เป็นรถกอล์ฟ Bangkok Backyard นะครับ ก็มีอาหารนะครับ ให้เราสั่งได้ ที่นี่มียุงเยอะนะครับ ถ่านหุงต้มสั่งได้ด้วย อ่างล้างหน้าครับ อ่างล้างหน้า สะอาด ห้องน้ำผู้ชายนะครับ ห้องน้ำผู้ชายจะมีห้องอาบน้ำสาม ห้องสุขาสามนะครับ สภาพที่อาบน้ำครับผม มี shower มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีแชมพูแล้วก็ soap อันนี้ของโซนผู้หญิงครับ วันนี้เราเหมาลาน นี่คือห้องน้ำผู้หญิงจะมีการยกพื้นขึ้นนะครับ ขึ้นบันได ห้องน้ำก็จะมี อยู่ สี่ห้องครับ ก็จะ two in one นะครับ ทั้งที่อาบน้ำแล้วก็ทั้ง ชักโครก จุดกางเต็นท์ที่นี่ทั้งหมดจะอยู่ติดริมน้ำนะครับ ตรงนี้ก็คือโซนแลนศูนย์หนึ่ง จะร่มรื่นที่สุด แล้วก็อยู่ใกล้ห้องน้ำด้วย ยาวไปทางด้านโน้นนะฮะ ด้านหลังนั้นจะเป็น จุด sunset โซนแลนนะครับ จะเป็นจุดที่ร่มรื่นที่สุด ของลาน แล้วก็จะมี เอ่อ เป็นแท่นยื่นลงไปเพื่อจะชมวิวด้วย เดินมาชมวิว วิวของโซนแลนศูนย์สี่ ที่จะได้ก็จะเป็นวิวประมาณนี้จะเป็นทิศเหนือนะครับ ถ่ายย้อนกลับไปที่แลนศูนย์สี่ ทางด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็มาทางด้านขวานี่จะ ไปยังทิศตะวันตก จะเห็นเต็นท์ของเราตรงนู้น เรามาวันพุธ เหมาลานครับ แลนศูนย์ห้าแลนศูนย์หกเนี่ยจะเริ่มร้อนหน่อยนะครับ จะวิวเป็นวิวเปิด ส่วน ตรง center เนี่ยนะครับ กลางลานนี่ก็จะมี ต้นไม้อยู่ประปราย เป็นลานแบบเปิดกว้าง ซึ่งจะอยู่ติดกับ sunset อยู่ด้านหลังนะครับ เจอน้องเหมียวนอนอยู่หนึ่งตัวครับ นอนนิ่งมากเลย เป็นห้องขายของครับผม ขายอะไรบ้างเราไม่รู้เพราะเขาปิดอยู่ เดินขึ้นไปชมดาดฟ้า มองจากบนดาดฟ้าออฟฟิศ ถ้าเราขับรถตรงไปนู่นก็จะเป็นลาน sunset นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายที่เห็นนี่จะเป็นลานจอดรถ car camp สามารถเข้าไปจอดได้เลย ชมโซน car camp ครับ car camp เข้ามาก็จอดได้เลยนะครับ มันเป็นช่องอยู่แล้วตามนี้ ตู้ต่อไฟที่นี่มีเพียบเลยครับ วิวของโซน car camp ที่จะได้นะครับ เป็นวิวทิศใต้ โซนสี่นะครับ สามารถจอดรถ car camp ได้หลายคันนะครับ ที่นี่ car camp สาม car camp สองก็จะเรียงลำดับไป ถ่ายโซน car camp ย้อน ไป ตรงทางเข้ามานะครับ ถัดจาก car camp ก็จะเป็นโซน Forest ครับ อันนี้เป็น Forest ศูนย์สาม Forest ศูนย์สามเนี่ยได้ความร่มรื่นอยู่นะครับ ทั้งวันเลย Forest เนี่ยจะได้ความร่มรื่นนะครับ ต่อมาจากโซน car camp นะครับ แล้วก็มองไปทางด้านทิศตะวันตกนี่จะ ก็จะร้อนหน่อย ซึ่งต่อไปยังโซน sunset นะครับ เห็นเต็นท์ของเราฝั่งด้านหลัง Deck ครับ โซน Deck ก็คือกลางบนแท่นนะครับ Deck M ครับ ร่มรื่นเหมือนกัน ตรงกลางลาน Deck S เนี่ยจะเป็นไซส์สำหรับเต็นท์เล็ก Deck L เนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ Deck L ยาวประมาณ สิบ เมตร กว้างประมาณ หก เมตรครับ ใครชอบดูนกมาที่ลาน Bangkok Backyard ได้ครับ โซน Rain นะครับ ศูนย์สอง จะร้อนๆนะครับ จะเปิดกว้างด้านบน โซน Sunset นะครับ เริ่มจาก Sunset ศูนย์หนึ่ง จะมีต้นไม้ใหญ่เหมือนกัน ฝั่งขวามือ ไล่ไปเรื่อยๆ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ จุดที่เรากางเต็นท์อยู่เป็น ศูนย์สี่ อยู่ตรงมุม จุดชมพระอาทิตย์ตกดิน Sunset ศูนย์หนึ่ง กับ Sunset ศูนย์สี่ นี่น่าสนใจนะครับ เพราะมีต้นไม้ร่มรื่นอยู่ Sunset ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม ค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับ กลางคืนก็นอนสงบดีครับ เพราะเราเหมาลานก็ได้ยินเสียงหมาเห่าบ้าง หรือเสียงรถบ้าง แต่ดึกๆนี่ก็เงียบดีนะครับ ไปชมลานมาแล้วนะครับ มีอะไรทานบ้างครับ เริ่มหิวแล้วครับผม
หน่อยมุนอีก
อาหารเช้าก็จะมีกาแฟนะครับ ผลไม้ นะครับ หมูปิ้ง ไข่คน ไข่ตุ๋นเหรอ ผัก ว้าว อุปกรณ์ ทำชาบูเราเมื่อคืนนะครับ
แล้วก็จนกลางล้างมือ ซ้ายถึง
เก้าโมงเช้าครับ จุด Sun ศูนย์สี่ Sunset ก็จะร้อนอยู่นะครับ ไม่มีแมลงวันนะครับที่นี่มีแต่ยุง ก็ได้ยินเสียงเครื่องบินด้วย ที่นี่ เขามี กีฬาสกีน้ำ ให้เราชมด้วยครับผม มีคลื่นนะครับ เราเตรียมตัวเก็บของกลับบ้านแล้วครับ จุดที่ร่มรื่นที่สุดของที่นี่ก็คือจะเป็นจุด Land ศูนย์สาม Forest ศูนย์สาม แล้วก็ Sunset ศูนย์สี่ ตรงจุดของเราเนี่ยครับ